ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ร่วมด้วยช่วยกันช่วยกัน นะครับที่มาแก้ปัญหาแล้วก็ทำ บ้านให้คุณยาย นะครับ ในวันนี้ ทุกท่านมาด้วยใจ ด้วยความที่ศรัทธาในเรื่องบุญกุศล นะครับก็ ขอบคุณทุกท่าน นะครับแต่วันนี้ก็องค์การบริหารส่วนตำบลโชคเหนือเราก็ โดยหน่วยงานราชการนะครับเราก็ได้ ประสานงบประมาณส่วนหนึ่ง จากกรมพมช เนาะ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับแต่โดยระเบียบราชการก็ทำให้ ทุกอย่างจะมันใช้เวลานิดหนึ่ง นะครับเราก็มีวัสดุ พวกโครงหลังคานะครับอิฐบล็อกแล้วก็เชิงชายแล้วก็ หลังคาเมทัลชีตนะครับก็ร่วม ทำบ้านคุณยายในวันนี้แล้วก็ได้น้องๆสายบุญหรือพี่ๆสายบุญทุกท่าน นะครับช่วยช่วยเหลือคุณยาย นะครับได้บ้านที่สวยงามมั่นคงต่อไป ซึ่งก็ เราก็มีปัญหาตลอดนะครับแต่เนื่องในระเบียบ ที่ขัดข้องหลายๆเรื่องนะครับคุณยายก็ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ นะครับการช่วยเหลือต่างๆก็อาจจะล่าช้านิดหนึ่ง นะครับ แต่สำหรับนี้นะครับสำหรับ สายบุญมาทำงานเนี่ย แป๊บเดียวนะครับเห็นผล นะครับแป๊บเดียวเห็นผลแล้วก็เรียบร้อยครั้งเดียว นะครับหลายๆเรื่องนะครับเราเองหรือพี่ๆเจ้าที่ทุกส่วน ทำงานเต็มที่ เรา มีการสำรวจข้อมูลรอบตัวก็ได้โอกาสแล้วก็จัดระเบียบนะครับ ว่าจะลำดับบ้านท่านใดหนึ่งสองสามลำดับหนึ่งลำดับสอง แล้วก็พยายามที่จะหางบประมาณมาพัฒนา นะครับแต่ส่วนใหญ่โดยหน่วยงานราชการแล้วเนี่ย ช่วยเหลือได้แต่ค่าวัสดุ นะครับค่าแรงก็ อาศัยจิตอาสา พระราชทานช่วยเหลือ อย่างบ้านของคุณลุงที่บ้านโคกสะอาดอีกท่านหนึ่ง นะครับก็ได้ซ่อมแซมเสร็จไปแล้ว นะครับอันนั้นก็อาศัย ทีมงานจิตอาสาเยาวชนโชคเหนือช่วยกันก่อสร้าง นะครับหลายหลังนะครับตอนนี้เราก็พยายามที่จะ แก้ปัญหา แต่ที่เห็นพลังบุญอันยิ่งใหญ่นี่แหละ ของพี่น้องไม่ว่าจะเป็นรถดำรถกลุ่มยูทูบเบอร์ ต่างๆที่ช่วยเหลือกันเนี่ยเห็นผลในพริบตา นะครับนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ มีอะไรไม่เท่ามีน้ำใจ มีน้ำใจช่วยเหลือกัน ทำให้เรา มีพลังนะครับแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที อันนี้เนี่ย เป็นสิ่งสำคัญบางทีหน่วยงานราชการ ก็พยายามช่วยแต่ว่า มันมีเรื่องระเบียบเงื่อนไข มันก็ทำให้โอกาสที่จะช่วยได้ทันท่วงทีมันไม่ทัน นะครับมันไม่สามารถจะช่วยได้ทัน ยังไงก็ฝากสายบุญทุกท่านนะครับยังมี หลายๆท่านนะครับที่รอความ อยู่เช่นเดียวกัน ฝากยูทูบเบอร์ ช่วยเหลือสังคมต่อไปนะครับทุกท่านขอบคุณมากครับ
ครับผม อ่านี่
ในการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนในเรื่องที่อยู่อาศัยในวันนี้นะครับซึ่งถ้าเรา ได้เห็นสคสพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเป็นฉบับสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับก็จะเห็นว่าท่านทรงพระราชทาน ภาพประเทศไทยที่มีลูกระเบิดล้อมรอบถึงสี่ลูก นะครับก็ ลูกแรกคือด้าน สิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ด้านสังคมด้านเสื่อมคุณธรรมนะครับ แล้วก็ด้านเศรษฐกิจด้านความขัดแย้งนะครับซึ่ง พระองค์ทรงเขียนอยู่ที่กลางรูปประเทศไทยว่า สามัคคีคือพลังค้ำจุนแผ่นดินไทยนะครับก็วันนี้แหละครับที่ผมคิดว่า เราในฐานะเป็นพสกนิกร ที่เรา มีความรักเคารพพระองค์ท่านนะครับและเราได้ร่วมกันแสดงออก ความจงรักภักดีและความรักความสามัคคีในแผ่นดินไทยของเรานะครับเพื่อที่จะได้ช่วยกัน สร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆนะครับวันนี้ก็ได้เห็นพลังทุกภาคส่วนนะครับทั้งภาคราชการภาคประชาชนภาคเอกชนภาคประชาสังคมภาค วิชาการ แล้วก็ภาคสตรีนะครับ